เอาเป็นยังไง
มาครับ มื้อนี้ ต้มโครงไก่ ให้หมา ฉลองเก้าร้อย subscribe
เบิ่งทีมงานดูพุ่นล่ะ
นี่
อืมถ่าโครงไก่
เบิ่ง
อืมว่าอีกอ่ะ
ลาบหวานเบิ่งนี่ สี่โค้งเอา
อืม
ให้มันโตโตละโค้งนะ
นี่ของแท้
นี่ครับ ต้มแซ่บๆแล้วเอาให้หมากิน ฉลองเก้าร้อย subscribe ของรับเอ็นของช่องเฮาเนาะครับเนาะ
ถ้าถ้าถ้าต้มโครงไก่ให้หมากินไล่ดูขาหมาสามโต
อันนี้ก็มา เมนู
บาดนี้ อีบาดนี้
ลาบหมู
อันนั้นคนกิน
อันนี้
อันนี้
อันนี้คนกินเด้อ
อันนี้คนกินเด้ออันนี้คนนะ
บ่แม่นหมาเด้อนี่ อันนี้ลาบหมู
ลาบหมูคนกิน
ลาบหมูคนกินเด้อเมนูเปลี่ยนเมนูจากกินงัวแล้วมากินลาบหมู
แม่น
อันนี้ อันนี้คือ
วันนี้วันนี้คือ หมานหมานหมาน
อันนี้
โอ้ย
ป๋าฉาบครับ
อืม
เชฟจากโคกกวดบุรีรัมย์
เชฟ บ้านกวดบ้านกวดอำเภอบ้านกวดบุรีรัมย์
โอ้ เอ้ยบ้านกวดกันโคกกวดมันอยู่โคราชโอ้ยเว้าผิด
โคราชเออ
เออ
นี่แล้ว
อืม
ครับผม
อำเภอบ้านกรวด
ผมเลยเด้อ
ฮะ
บุรีรัมย์
ตัวไหนครับ
อันนี้ลาบ
หนึ่งสองสองหนึ่งร้อยคูณร้อย
หมู ลาบหมูนี่ คือหมานหมานวันนี้หมาน
เต็มเลยเนาะ
หมานสองเศร้า
หาได้เนี่ย
โอ้ยกินของ
ต้มโครงไก่ครับไอ้โครงไก่
กินหมูกันเองนี่แหละ <laughs> มันจัง
หนึ่งสองสอง
สะใจดีอ่ะ
เดี๋ยวก็ใจจังแซ่บจังนัว
เออจังสะใจแล้วก็จังแซ่บลาบหมูลาบหมู
เอา หาที่คุณหาที่พอ
อืม
สองร้อย
อี
นี่
ว่าล่ะจาก
นี่ไส้ไส้ไส้หมู
ใส่จากตับ
ไส้ตับ
พูดล่ะตับทั้งใส่ทั้งไตทั้งพุง
อืม
บอกเลขอันแม่ป่า
อืม
มืออื่นแล้วครับ
อืม บรรยากาศก็คือเก่าแล้วครับพี่น้อง
สู้เสมอบ่เคยแพ้ความอ่อนแอก็บ่เคยเจอ
แม่น
ถ้าผู้ใดผู้สาวผู้ใดเบื่อความสำบาย
อยากมายอม
เบื่อความสุขสำบายแล้วอยากมาลองลำบากกับอ้ายก็มา ทางนี้ก็พร้อมต้อนรับเสมอ มา
นะครับแม่นบรรยากาศ การอยู่ของเขาอะไรก็ อยู่แบบ เรียบๆง่ายๆคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเนี่ยด้วยครับตอนนี้เก้าร้อย subscribe แล้ว เลยฉลองเก้าร้อย subscribe ต้มโครงไก่ให้บักไล่กากิน
แม่น เหงือดกับอีขาวโอ้
คัน คันหนึ่งพัน subscribe ปุ๊บ เอาอย่างดีเนาะ
ห่วย
ลองคอมเมนต์บอกมาได้เลยครับ
ให้เขาเจ้าคอมเมนต์มาเลย
เสียงฉลองพัน subscribe เมนูอหย่างดี สิจัดให้ตาม เอฟ ซี ขอมาครับ
ลาบเป็ดต่อไป
เป็ดป่า
เป็ดป่า
เป็ดปลาเป็ดปลา
แต่ตอนนี้ฝันก่อน
เป็ดป่าไก่ป่า
ทีมงานครับ อันนี้ผู้สาวเด้เนี่ยสาวขาว ว่า ดีใจแล้วครับเนี่ยดีใจเด้เนี่ยได้ยินว่าสิได้กินโครงไก่บุญ ดีใจเลยอ่ะ
เขา
อันนี้มะนาว พริกผงใส่แล้ว
กระบวนการปรุง
มะนาวเข้าไป
สูตรบ้านกวดเนาะครับป๋าเนาะ
สูตรบ้านกวดอืม อืม
นี่ครับ
อันนี้มัน
สูตรนี้เฮ็ดขายมาก่อนบ่วะ
บอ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 ใครสูตรนี่สูตรสูตรมัวซั่ว
เพิ่งเฮ็ดหมองนี้หมองแรก
อืมมองแรก อันนี้ข้าวคั่ว ใส่เข้าไป อืม อืม
หอม
หอมหอม
เตะจมูกเลยครับ
อืม รส นี่
ใส่นิดเดียว
ไทย ไทยลายแล้ว
ใส่หลายอันนี้คือใส่เบิ้ลแม่นบ่ครับป๋า
ใส่ให้หมดเออ
เอ
เอ้อ
ย
ทำนาไม่ได้ใส่ปุ๋ยก็เหมือน ไอ้ กับข้าวไม่ได้ใส่ผงชูรสแหละ
นั่นแหล้ว ความแซ่บความนัวอยู่หม้องนี้
อืม เออเอานี่
เอ้ยผักครับ
ใส่หอมผักชีไป
หอม
อืม
เอ้ยสูตรนี้บ่เคยเฮ็ดใส่มาก่อนบ่เคย
อืม
บ่เคยเผยสูตรใส่มาก่อน
นั่นแหละ
เห็นแล้วก่อนนี่
หม้องนี้หม้องแรก
อืม
สูตรลับ
สูตรลับ
เอ้ย
เออเอาชิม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 
สีสัน
ลองชิมชิมชิม
เอา เอาซิมโชว์นะครับ
ชิม อืม จืดนิดนึง
เจือดเติม
เติม น้ำปลาเข้าไป
อืม โดยปกติแล้วป๋าเพิ่นบ่ใส่ผงชูรสก็แซ่บนะครับ
เอออ่า สกอตมาชิมด้วยช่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 วย เอาสบมา
มากสัก
เอา จืดเค็มเอา
มา เอาดาราเข้ากล้องนั่นเนี่ย
เข้ากล้อง ชิมชิมเอาลองชิ
ตอนนี้ไงแบบคำใหญ่ๆโซ่ดู
จับเลย อืม
อย่านอน
จืดหรือเค็ม
วัดดูทาง
เอ้ย
นะ คอย
เป็นยังไง
พอดีพอดีครับ
พอดีแซ่บ
ขาดแนวแก้วหรือเปล่า
แม่นปะ
เอา
มาเบิ่งในหม้อนั่นนี่
เอา
บ่ธรรมดาบอกเลยสูตรนี่ ลาบเขาแหลมครับ เอ้
เอา
ยเห็นว่าปะ
อืมเห็นเห็นชิม
อ
อืมื
ม อืม อืม
เป็นไง
อันอันนั้น
เอา
อันนี้ต้องให้
เอา เออเอาเอา
อยากกินหมดแล้ว
นี่ด้วยนี่
เออเอาเปลี่ยนเป็น้ได้เออ
โอ
โอ้เนี่ยตากล้องมึงดูพุ่นเลย
เอา
เอา
เออ
เอาเอา
เอาบาย
ไอ้ป๋าไอ้ป๋า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ซิมเบิ่งอีกดูปะเนี่ยปะ
แกเข้าแกเข้า
อืม
เดี๋ยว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 ชิมก่อน
ซิมมึงก่อน อืมมึงนึงให้ลิ้นจาง
ชิมก่อน รับลิ้นรับรสดีขึ้น
อืม ทำเอง
อืม
อร่อยเองนักเลงพอ
อร่อยเองอืม
เกือบ
อ่ะ
มันก็มากมากแล้วเนี่ย
อืม ทำเองชิมเองนักเลงพอ เรียบร้อยไป เอาแก้วไปด้วย ทำกับข้าวเด้อ
นี่ครับผม
ไปมาไปมาเปลี่ยน นั่นใหม่เลยเป็นกับแก้มอืม
พอมีอันตัวนี้เข้ามาเดียว
อืม พอมีตัวนี้มาโอ้โหเปลี่ยน
เปลี่ยนเลย
เดี๋ยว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 กึบก่อน
แค่เปิดโลกก็เปลี่ยน
โลกนี้มันจังโซภาแท้
น่ามา ลองเบิ่งดูแซ่บแท้วะ อู้แต่ว่าสูตรนี้เนี่ย มาจากโคก บ้านกวดบุรีรัมย์เลยครับ อืม
จากจากนิคม
อืม อืม ผู้บ่าวลูกโดดก็บอกมาละครับผม
อืม อืม หนุ่มลูกโสด
อืม ขึ้นดังเลยไหม
อ๋อบอกก็ไปเอาเหรอ
อ๋อถ่ายรูปอวดบอกอร่อยก่อน
เดี๋ยว
มาเด้อชุดเอว
ขาดบ่ได้ครับ ยากินข้าวแซ่บ
เออ
กินเป็นยาเนาะครับเนาะบ่ได้ติดเหล้าได้ครับเนี่ย
บ่ได้ติดเหลา
บ่ได้ติดเหล้าได้ครับ
ไอ้สันกับทารัฐได้ส่งส่งส่งเราส่งหยังได้แม่นบ่
เออ เรา
อืม
เดี๋ยวนี้แม่นบ่
เรามันมาติดกระเป๋าเอง
ตอนแรก
ร้อยเจ็ดทัศาน่ะ
ตอนแรกเฮ็ดกับข้าว
ได้
มันบ่มีได้รอยเจ็ดหันสารนั่น
พอมีเหล้าเป็นกับแกล้มไปเบิดบัดนี้เว้าแล้ว
กับแก้ม
มีเลยนะ
ก็อ่ะ
แต่มันก็เปลี่ยนเป็นเป็น เป็นไอ้ลายไม้อ่ะ
อือ
บาดคอ
แต่ยาย
เมนูหยัง
ย่างหมูครับคือเก่าละพี่น้องมื้อนี้
ปีนให้เบิ่งแหน่นี่มัน
เดี๋ยว ย่างหมูคือเก่า
เมนูมื้อนี้ก็อยู่
ย่างหมูย่างไก่
อยู่ทงอยู่ป่าก็
ทง อยู่ป่า
กินซ้ำนี่ละ โอ้สเต็กเลยดินี่
กินซ้ำนี่ละเชละหาโลสิบโลซ้ำนี่ละ
อืม ตอนเดียวมักเป็นตอนได้ไหมเนาะ
แม่นพี่
นี่เหลียวจังครับ
ของแท้ ของแท้ครับมือพี่น้อง
คือเก่า
คือเก่า
จวดเด้อ
เก่าละพี่น้องบ่เคยเปิดเพลงจากที่ไหนมาก่อน
เออไม่เห็นมองนี่มองเรียก
ไม่เห็นมองนี่มองแรก
สูตรนี่เฮ็ดขายครับเนี่ยแต่ขายว่าได้
แม่น ขายบ่ได้
ก็เลยมาเฮ็ดอยู่นี่ต่อ
เลยไป <laughs> อีหวานนี่เป็นโรคตับ
เอาโอ้ย เนื้องามๆโอ้ยชมพูอองตอง อือ นี่ เชฟจากเมืองอันขอนแก่นเดียวเด้
แต่ว่า แม่น คันให้ผมเฮ็ดซื่อๆเนี่ยผม บ่เฮ็ดเด้แต่ว่าคันเฮ็ดมีเหล้ามียาเด้จักเป็นหยังมันมักเฮ็ดโลดกับข้าวน่ะ
อืม เอ อ มันมันเนาะ
เออ
บัดตอนแรกว่าสิให้เฮ็ดกับข้าว
โอ้ยเสาขี้คร้าน
พอมีเราเฮ็ดกับแก้มให้เนี่ย
เฮ็ดกับแก้มเนี่ยเอ้ยใคร มันค่อยถูก
ด่วนที่สุดเนี่ย
เนี่ยมันสไตล์เขามันตรงสัญญาแล้วเนาะมันคนละอย่างกัน
เอ อ มาเด้อมาเด้อพี่ โอ้ย หมูย่างน้ำตกนี่ตัวไหนเอาเบิ่ง
ฉากหลังก็ยิ้มเนี่ยครับฉากหลังยิ้มเนี่ย
ด้วยด้วยด้วย เอ้ยฉ่ำๆครับพี่น้อง
อืม
ฉ่ำๆครับ
อือ
อือหือ
แม่นบ่เลียมือนี่
แซ่บตายวะ
อืม
ปกติบ่ค่อยเลี้ยงมือได้นี่
เออ
อืมน่านัดนี่
บ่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 มีไอ้แนวอื่นเลียใช่ไหม
น้ำเก๊กฮวยครับเนี่ย
อ้ายไปเบิ่งนี่ไอ้เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยเจ๊กหวยแท้บ่
เออ
โอ้ยเจ๊กหวยกล้วยเฮก
ช้ำๆ สดชื่น
อืม
ไปเกียร์มาไปเอาเอาช็อตเกียร์มาให้นะ
เอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมนี่
เอา
เสือต้องสไตล์อือ
เอาเดี๋ยวเกียร์ข้าว
คนดงครับได้กินแจ็คเทียครับของแซ่บๆครับ
เอ้ย น้ำตกหมูเนาะป่าเนาะ
ครับโอ้สุดยอดเลยครับ
เอาเบิ้ลให้ครับป้าเบิ้ลให้นะเบิ้ลให้นะ อ๋อตัว ย่างได้พอดี
พอดีครับ
กินกับแก้มเราต้องยกนั่นน่ะ
โยกดิ
แซ่บครับแซ่บ
ฮอด ลัดคิ้วให้มาขออนุญาต
อืม
โอ้ยลัดคิ้วให้เนี่ยนะ
ตามตูดด้วยบัก
สองสาว
สามเศร้าครับสามเศร้า
สาวสี่สาว
ครับ
นี่ เบิ่งผู้นางข้างๆดาราน้ำเฮา ฮอดคิ้ว
หายากหายากครับ
ป๋าทำต่อ
หายใจกันเลย
ป๋าเราหมักเบิ่นดิแต่เขา
โอ้ยเทละสามเทละสี่
สามอย่าไปกินตูดไก่มันเนาะ เออ กินตูดไก่
อีกอีกเอาเบิ้ลเบิ้ลเพื่อนเฮ็ดเขาต้องเฮ็ดตามแบบ
แถวบ่มี
เขา
เดี๋ยวก่อน
เอายาครับเอากินยานะครับป๋า
อืม
แดงจึงคึง ขนาดมักไว้แค่แป๊บเดียวนะครับเนาะ
โอ้แดงแล้วครับแดงแล้ว
ตัวยาออกแล้วเนาะ
บ่ถ้ามีผู้ใดสนใจนะครับคอมเมนต์มา ทักมา
อ่า
เดี๋ยวเอาให้ซื้อเนาะตัวยาตัวนี้เนาะ
ตัวยาตัวนี้
ซื้อ
ตัวยาตัวนี้นี่
ให้ซื้อแต่ว่า
บ่หวงครับ
ค่า ส่งก็ บ่นั่นเลยสิส่งให้เอง
สิตากแห้งส่งให้
ตัดส่งให้ให้ฟรีให้ฟรี
โอ้ยพี่
แต่ว่าให้พอได้กันไปเป็นยานะ
อืม
แต่ว่าเอาไปขายน่ะบ่ได้
อืม
เอาไปเป็นยาได้
เชียร์มาก
คือเก่าละ
เอาเอาของป่าไว้คติประจำใจ
เอาเรามาเอาเราครับมา
คติประจำใจของ
ป๋าครับเออคติประจำใจเราหมดแล้วก็ตัวใครตัวมัน
เอา
เอา
คติประจำใจของป๋าผมเอา
เราหมดยศยังอยู่
เออ ขวัญใจ
สนใจป๋าสาม
ขวัญใจป๋าสามบัตรที่เนี่ยเอา ขวดเออเอาขวดกลับมาแล้ว
เดี๋ยวตั้งก่อน อืม
เออ
พ่ออ่อนกินเหล้าสี พ่อผู้ดีกินเหล้าขาว
พ่อผู้สาว
พ่อผู้สาวกินน้ำโคก
แต่ข้อสกปรก
บ่
บ่บ่สกปรกบ่
บ่มีข้อสกปรก จ่ายสดก็จ่ายสดด้านพ้น
อืม
มาเซ็นด้านพี่
นี่
จ่ายสดให้แม่ใหญ่แน่ครับ
นี่ใส่หนีร้านค้าเด้อบ่
เออใส่นี่ร้านค้าเนี่ยเด้อ
กึบส่งไทยนะครับ
เอา
อืม
อย่าเด้นี่บ่แม่นเหล้าเด้นี่
แม่น
ยาดองครับ
แม่นผู้ใดสนจิตสนใจครับส่งส่งให้ฟรีสำหรับแฟนเพจผู้ติดตามกดไลค์กด Subscribe ยานี่ส่งให้ฟรีครับ
เออ
สำหรับทีมงานผู้ใดต้องการก็ทักเข้ามาหาเจ้านัดคนดีคนเดิมเนาะครับเนาะ
เอาได้แล้วได้แล้ว
ครับอืม
ต้มโครงไก่ให้หมากิน
อืม
มา
ฉลองฉลองยังก็
ฉลองเก้าร้อย
เก้าร้อย subscribe ของเรา
เออ
อ๋อนี่ครับทีมงานทีมงานเราถ่ายได้นี่เนี่ยอันนี้ไลกาเอออันนี้
เป็นเป็นกองกองให้มัน
อันนี้บักสามขา นี่น้องขาวน้องขาวอยู่ข้างใต้น้องขาวอ่ะเอา
มามามาตัวไหนที่กินตัวแรกมาเนี่ย
อ่ะ
มันบ่ฮู้เด้เนี่ย
เฮ้ยมานี่แดงแดงแดง
เออมันแย่งกัน
เอา
มานี่มานี่มา
เอ๊บ
เออมึงมานี่ถือเอามา
เอาพุระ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 ข้ามนี้แล้วอ่าเอาอีกให้อีกขาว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 
เอา
เออ
ขาวมาเนี่ย
มันขาบไปคนละ
ขาวมาเนี่ยเอามาใกล้ๆยังมาใกล้ๆยัง
ครับมาแล้ว
เอาดิ
อ่า
อันนี้เอา
ผู้สาวผู้สาว ผู้สาวอยากอายกิน
อันนี้อยากอายก็
อยากอายก็มูผู้สาวนะฮะ
เนี่ย
เกรงใจเด้
เอามึงก็มากิน
เกรงใจว่ากล้ากิน กินโลกกิน
สำหรับ อันนี้คือฉลองเก้าร้อย subscribe นะครับ
อืม
ถ้าฉลองพัน subscribe อาจจะเอาหมูหันมาให้หมากินก็ได้
เนื้อว่ากันไป
จังใดก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับวัยรุ่นเขาแหลมของเฮาเด้อฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ผมลาฟ้าจักรครับ
จวด
ตายแล้วบ่ฉลองให้บักนั้นเป็น ตายแล้วเออน่าจะตายแล้ว
มันคือไม่เห็นออกข่าวว่าตาย
ตายแล้วเนี่ยป่ามันเหรอ
เนี่ยนั่นแหละมันเพิ่งเข้าโรงพยาบาลเดือนเดือนสองเดือนนี่แหละ
เมียนบ่เนาะ
แม่น
ผู้ใดตายเนาะ
ไม่ใช่ไอ้มานพที่ตายมานพอัศวเทพผู้กำกับหนังฉลองยังยังไม่ยังไม่ได้ยินว่าตายนะ
แต่กะให้พ่อดูหน่อยไหนได้อะไรมากินไหนดูดูหน่อยดูหน่อย